สวัสดีค่ะ มาพบกับช่อง อีท Channel นะคะ วันนี้อีทพาทุกคนมาเดินป่าเหมือนเดิมค่ะ อีทมาเจอต้นมะกอกค่ะ ตอนนี้ต้นมะกอกต้นใหญ่มากๆเลยค่ะ เดี๋ยวจะเก็บมะกอกไปใส่ส้มตำไปทำน้ำพริกนะคะ ไปทำแจ่วเนาะ นี่ค่ะมะกอก เดี๋ยวเรามาเก็บกันเลยค่ะ เยอะแยะเลยค่ะ บางลูกก็เสียแล้วเนาะ นี่ค่ะ เต็มต้นไปเลยค่ะ นี่ค่ะ เดี๋ยวก็หารอบๆใต้ต้นนี้นะคะ นี่ค่ะ หาไปรอบๆแถวๆนี้ นี่เจออีกแล้ว เยอะแยะเลยค่ะ บางลูกก็ร่วงนานนะคะร่วงนานก็จะเน่าหมดแล้ว นะคะ บางลูกร่วงนานไปแล้ว เราก็จะเก็บลูกที่ใช้ได้ไปนะคะ เยอะแยะค่ะ นี่ค่ะ นี่อีกแล้วค่ะ เยอะแยะเลย ต้นมะกอกจะอยู่ฝั่งนี้หรือเปล่า ตามมาดูฝั่งนี้ค่ะ โอ้เจออีกแล้วลูกหนึ่ง เรียบเลยเรียบเลย กองไว้ก่อนเนาะ นี่เป็นหน่อไม้นะคะ อีกเก็บมาตะกี้เนาะ หอมหอม หอมมาก ได้กินก็อยากกินส้มตำขึ้นมาทันทีเลยค่ะ ก็เดินเก็บแถวๆนี้นะคะ เจออีกแล้วค่ะ เยอะแยะเต็มต้นไปหมดเลย กินหอมหอม โอ้ยน้ำลายไหลเด้ อีกกัดชิมให้หน่อยนึงนะคะ กัดชิมหน่อยนึง เช็ดหน่อยนึงค่ะไม่มีอันนั้นเนาะปลอดสารนะคะ แซ่บหลาย ต่อค่ะ ต่อเลย นี่ค่ะ เลือกแต่ลูกดีๆเนาะ เดินวนเวียนอยู่แถวนี้แหละค่ะ นี่ค่ะ โอ้โห เต็มต้นเต็มต้นไปหมดเลย แถวๆนี้นะคะ ไปเรื่อยๆค่ะ ค่ะมาตรงนี้อีกแล้ว ร่วงเยอะเลยค่ะนี่ โอ้โหเหยียบไม่ทันเห็น เหยียบหมดเลย นี่ เจอแล้วค่ะ เยอะๆเลยทีเดียว เอาละ เอา ขอตัวนี้ตัวนี้หมดค่ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะดู เยอะแยะเต็มไปหมดเลยค่ะนี่ดู ลูก งามๆค่ะ หอม หอมมากเลยค่ะ หอม โอเคค่ะเดี๋ยวอีฟเก็บใส่ถุงเนาะ โอเคค่ะ สำหรับวันนี้อีฟก็จะขอตัวลาไปก่อนนะคะยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องอี Channel ให้ด้วยนะคะขอบพระคุณค่ะ